สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดู ได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้ยังเป็นเรื่องของตาชาญ เริ่มกลัวว่าตาชาญจะเป็นพระเอก พระเอกในที่นี้คืออะไร ต้องมาดูกัน เอามาจากความกลัวของมารหน้าขาว เขาบ่นออกมาแล้วว่าเขากลัวอะไร เขากลัวว่าตาชาญจะเป็นเครื่องมือของเขา เพราะเห็นมีกลุ่มคนพยายาม ชูตาชาญขึ้นมาว่าเป็นคนที่ได้รับ ธงผู้พิทักษ์ป่าจากสมัยก่อน ตั้งแต่แกเป็นผู้ใหญ่ เขาน่ะก็กลัวว่าตาชาญจะไป รายงานนั่นนี่ รายงานเรื่องตัดไม้ เรื่องอะไรที่ชัยพลโดนเนี่ย เขากลัวหมดเลย แต่ก่อนน่ะชัยพลโดน ตบมือตัดกฐิน ป่า 4 กิ่ง หาว่าทำลายป่า พอเรื่องจบแล้ว ไม่มีปัญหา กลัวอะไร พอเขายึกยักโชว์ตาชาญว่าเป็นผู้พิทักษ์ป่า กลัวตาชาญจะมาร้องเรียน มารายงานว่าคนนั้นคนนี้ตัด เขาน่ะแค่โชว์ว่าตาชาญมีความสำคัญในอดีตแค่นั้น ส่วนการร้องเหรอ กลัวละสิ เขาโดนอะไร คุณก็โดนได้ ถ้าไม่อยากโดนน่ะ ถ้ากลัวก็อย่าทำ เป็นไงตอนนี้น่ะ รู้สึกว่าทำไปเยอะแล้ว มีปัญหาว่าคนร้องเขาจะร้องไหม ตอนนี้น่ะ ต้องไปง้อคนร้อง คนร้องเขามี เดี๋ยวเขาก็ไปร้อง โดนเอาคืน เพราะอะไรน่ะ กลัวเขาร้องเรื่องที่ใช่ไหม เกริ่นเป็นตัวอย่างชัยพลน่ะ ที่ถูกบุกรุกคดี บุกรุกป่าสงวน โดนโทษปรับ ไร่ละ 50,000 บาท เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อที่เขา24 ไร่โดนเท่าไหร่ รู้ไหม จะโดนเท่าไหร่ บอกไว้ก่อน คุณน่ะหนักกว่าเขาอีก ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ขอแสดงความยินดีกับตาที่ได้บ้านน็อกดาวน์หลังใหม่ ป้าแกจัดเต็มให้เลย ป้าเป็นคนมีสัจจะอยู่แล้ว หนูผีเห็นยัง คุณเคยทำแบบนี้กับพ่อแม่บ้างไหม เคยทำกับใครบ้างไหม เห็นบ้านน็อกดาวน์ของตาหรือยัง คนอย่างป้าเขามีสัจจะ การทำบ้านต้องใช้เวลาไม่ใช่ว่าสั่งมายกมาเลย เขาประกอบใหม่ไม่ใช่บ้านน็อกดาวน์ ยังไม่เห็นมาว่าป้าโกหก ป้าหลอกตาอย่างนู้นอย่างนี้ ลุงหลอกตาอย่างนู้นอย่างนี้พวกคุณน่ะเห็นกันยังนี่คือคนที่ใจมันดำใจมันมีความอิจฉาคนที่มีความคิดต่ำๆจ้องจะกัดพี่ตัวเองแหกตาดูกันยังการทำบ้านน็อกดาวน์ต้องใช้เวลาไอ้นี่ไม่มีอะไรดีทำแต่คอนเทนต์เลอะเทอะแหกตาดูนะ เห็นบ้านน็อกดาวน์ยังหยุดเห่าได้แล้วหนูผีป้าแกซื้อให้ผม ถามว่า มันเคยทำอะไรให้พ่อแม่บ้างไหม สร้างแต่ความหนักใจร้าวฉานให้กับครอบครัว คนนั้นคนนี้เคยทำอะไรให้พ่อบ้างไหม มีแต่ล้างผลาญแถมยังมานั่งว่าคนนั้นคนนี้ แหกตาดูด้วยและจบดราม่าได้แล้ว มันพูดอะไรไม่ได้มีสาระอะไรเลย ลักษณะตอนนี้น่ะมันก็นั่งพร่ำพร่ำอยู่เพื่อความสะใจไม่มีอะไรเลยมึงน่ะ ไม่เห็นหรอว่าพี่สาวมึง ถูกรังแกแค่ไหน มึงน่ะยังไปซ้ำเติมเขาอีก จิตใจมึงนี่น่ะเลวมากเลยนะ ผู้ชายคนนี้ ไม่น่าเกิดมาเป็นคน น่าเกิดมาเป็นหมา หาว่าป้าหลอกตา ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ มีประเด็นดราม่าคุณคิดได้ยังไงคุณไม่แหกตาดูหรือว่าหมายศาลหมดเขตวันไหนพวกคุณมีอำนาจอะไร ที่เข้าไปที่ตรงนั้นและถ่ายคลิป ท่านนายอำเภอสั่งคุณเหรอ คุณใช้อำนาจมาตราไหนเข้าไปดู ไม่ต้องลบคลิปเขาดูดไปหมดแล้ว บอกแล้วว่า FC ลุงพลป้าแตนไม่ธรรมดานะ จริงๆการทำงานคุณเป็นต้องเป็นกลางหรือจะต้องให้ผมไปอำเภอคุยกับนายอำเภอไหม แค่พวกคุณกำลังเข้ามาพวกคุณก็เป็นกันแบบนี้แล้วลุงพลป้าแตนคิดดีแล้วว่าที่ไม่อยู่กกอกเพราะว่า อยู่ไปก็เป็นแบบนี้ลุงพลแกคิดถูกแล้วว่า แกรู้ว่าคนหมู่บ้านนี้เป็นยังไงรู้ว่าชาวบ้านเป็นยังไงชาวบ้านคนอื่นที่ดีน่ะก็มีมาก มีกลุ่มเดียวที่สร้างความเดือดร้อนผมถามว่าคุณจะไม่ให้เวลาเขาพักกันเลยเหรอ18ย้าย19ลง20เดินทางมานี่ต่อพวกคุณจะอะไรกันนักหนา ลุงพลป้าแตนเขารู้ว่าจะต้องทำยังไงไม่แหกตาดูประกาศหมายศาลกันเหรอ โอ้โหไม่เข้าใจเหมือนกัน คุณทำอะไรไว้กับผู้ใหญ่บ้านคนเดิม ผมนี่แหละจะทำกับพวกคุณเอง คุณคิดว่าใหญ่โตแค่ไหน หรือจะต้องไปที่อำเภอไปคุยกันกับนายอำเภอว่าลูกน้องของคุณมาทำแบบนี้ ต่อสายตรงเลยดีไหม ว่าท่านได้สั่งลูกน้องมาดูแลพื้นที่นี้ไหม คุณจะเอาแบบนี้ไหม ก็ต่างคนต่างอยู่ไปสิ นี่เพิ่งเริ่มมีอำนาจ คุณก็เป็นแบบนี้กัน ใหญ่คับฟ้าเลย ถ้าคุณเป็นกลางเราก็ดีใจด้วย แต่ถ้ามาเป็นแบบนี้ มันก็ไม่ใช่ไง ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube อาจารย์กฤษพลเดชวิสัยได้พูดไว้ดังนี้ครับ ผมต้องออกมาขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในการที่ทำให้ผมเป็นยูทูบเบอร์มีผู้ติดตาม 50,000 คนในวันนี้ ใช้เวลา 30 วัน หลายคนสงสัยทำไมผมเพิ่งออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวที่เป็นกระแสสังคม จะเล่าที่มาให้ฟังในการเป็นยูทูบเบอร์ของผม เริ่มแรกต้องขอบคุณหมอปลา เพราะผมวิพากษ์วิจารณ์หมอปลาใน Facebook จนคนรู้ว่าผมไม่เห็นด้วยกับการทำงานของหมอปลา มีวันหนึ่งหมอปลามาพิษณุโลก จะมาเล่นงานพระที่พิษณุโลก ไม่รู้ว่ามา มีสื่อมวลชนช่องหนึ่งมาแนะนำให้มาสัมภาษณ์ผม ว่าผมไม่ชอบหมอปลา มีแนวทางการวิพากษ์วิจารณ์หมอปลายังไง มาสัมภาษณ์ที่ปั๊มปตท.สัมภาษณ์อย่างดิบอย่างดี ถึงแนวทางไม่เห็นด้วยกับการทำงานของหมอปลา เลยถามว่าจะออกอากาศเมื่อไหร่ เวลา 1 ทุ่ม ถามว่าใครเป็นผู้ประกาศ พุทธอภิวรรณ ปรากฏว่าผมก็เข้าไปดู ออกก่อนทุ่มนิดหน่อย พอภาพที่ผมเห็นในข่าวช่องอมรินทร์แม่งด่าผม หาว่าผมอ้างตัวว่าเป็นนายกสมาคมสื่อท้องถิ่น และเอาคลิปใน Facebook Live ของผมมายำทำนองว่าผมเป็นสื่อมวลชนจริงหรือ แล้วยกยอหมอปลาดุจเทพที่สถิตมาอย่างโลกมนุษย์ ผมเลยโทรหานักข่าวที่สัมภาษณ์ผม ไม่รับสายผม ไลน์ก็ไม่อ่าน แค้นฝังอยู่ในอก เช้ามามีข่าว ในของจิตดี พิธีกร3 คน 3 คนนี้รุมยำผมเลย บอกว่าผมจะไปถีบหน้าหมอปลา ไม่กลัวใคร มาสอนผมอีก รู้เรื่องกฎหมายไหม เท่านั้นแหละ ผมไลฟ์สดในช่อง Facebook ผม ด่ามันอย่างเสียหาย สอนมัน ลงข่าวผิด ด่าทั้งพุทธะ จิตดี พิธีกร3 คนนั้น ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ขั้นตอนในการแจ้งความ เราก็มาแจ้งความรักษาสิทธิของเรา ดำเนินคดีหลายช่อง ตอนนี้มีทั้งหมด3ช่อง ผมให้ทีมงานทนายผมดำเนินคดี3ช่องเลย วันนี้แจ้งความทั้งหมด3ช่อง เผยแพร่ภาพผม โดยไม่ได้รับอนุญาต เราต้องทำให้เขารู้ว่า ผมไม่อยากให้ใครมายุ่งกับผมกับลุง ต้องควรอยู่ในขอบเขตไหมล่ะ ว่ากันไปตามกฎหมาย ผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูก เคสนี้น่ะ ผมจะทำเป็นกรณีตัวอย่างให้กับบุคลากรทั้ง 3 คนนี้ว่าสิ่งที่คุณทำน่ะ มันผิดนะ อย่าไปทำนะ กฎหมายตัวใหม่ออกมา คุณควรศึกษาให้ดี คุณรับทราบแล้วหรือยัง ผมจะไปถ่ายใครต้องขอ อนุญาตก่อน #เซฟลุงพล ในเมื่อสื่อเข้าแจ้งลุง เราก็แจ้งสื่อ เราเจอกันทั้งปีอะ ผมพร้อมที่จะเดินทางไปศาลช่วงนี้น่ะมีแต่เรื่องราว ขอขอบคุณทีมงานทนายด้วย ขอบคุณร้อยเวรที่รับเรื่องนี้ด้วย เราก็รอดูต้องใช้เวลา ไม่ใช่ว่าแจ้งปุ๊บได้ปั๊บเลย มันต้องสอบปากคำเพื่อตั้งข้อกล่าวหาเขา ร้อยเวรต้องเรียกมาสอบปากคำ ตั้งข้อกล่าวหา ส่วนเขาจะยอมรับหรือไม่ยอมรับ ทางร้อยเวรจะส่งถึงอัยการเอง เขามีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเขา มีสิทธิ์จะจ้างทนาย สิทธิของเราคือตั้งข้อกล่าวหา เพราะว่าเราเป็นผู้เสียหาย เขาจะผิดหรือไม่ผิด เราก็ไปสู้กันในศาล